สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูในส่วนของอีเวนต์นะครับอีเวนต์อุลตร้าแมนนะว่าในภายในอีเวนต์เนี่ยมันให้เราทำอะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ login นะครับผมเป็นการ login เพื่อรับของรางวัลนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของของสะสมนะครับผมมูลค่า แปดหมื่น นะครับเป็นอุลตร้าแมนนะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของที่แลกรางวัลนะครับในส่วนของการแลกรางวัลเนี่ยก็จะมีที่ห้อยประดับปืนนะครับแล้วก็พวกสเปรย์ต่างๆนะแล้วก็จะมีการ์ดนะครับผมเป็นในส่วนของการ์ดทองให้เราได้เลือกแลกนะครับแล้วก็การ์ด standard นะ ในส่วนของเหรียญนะครับที่เราจะนำมาแลกนะเราสามารถย่อยไปในส่วนของการ์ด standard ที่เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับหรือเราสุ่มได้ทีละเยอะๆอ่าแล้วก็นำมาย่อยนะครับผมเพื่อนำเหรียญมาแลกของรางวัลอีกทีนึงนะครับแต่ผมยังไม่รู้นะว่าถ้าเอาการ์ดทองมาแลกได้หรือเปล่านะเราก็จะได้เหรียญมานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ อย่างต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกสะสมการ์ดนะครับผม ถ้าเราสะสมได้แบบทั้งการ์ดทองและการ์ด standard เนี่ยเราจะได้แลกเป็นในส่วนของการ์ดที่เป็นการ์ดรุ้งนะครับในส่วนของการ์ดรุ้งเนี่ยเราสามารถนำมาประดับคลังได้นะครับซึ่งถือว่าแบบเป็นเหมือนของ rare นะเอออย่างต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของการหาการ์ดนะครับผมการหาการ์ดเนี่ยเราก็จะสามารถนำเงินนะครับแต่จริงๆเราไม่ต้องเอาเงินลง map นะเออเราไปกดที่ตู้มันก็จะจ่ายให้เลยนะครับไม่ต้องนำเงินลงไปถ้าเราเอาการ์ดมาสุ่มนะครับอ่าเราก็จะสุ่มหาการ์ดนะครับผมเพื่อนำมาเป็นคอลเลกชันนะครับเมื่อเราสะสมครบแล้วเนี่ยเออก็ตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะได้เป็นการ์ดที่เป็นการ์ดอุลตร้าแมนซีโร่แล้วก็อุลตร้าแมนเบเรียลนะครับเป็น การ์ดสูงสุดนะใช่ครับการ์ดพวกนี้เราก็นำไปแลกนั่นเองสำหรับแฟนๆอุลตร้าแมนเนี่ยไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเข้า global หรือเปล่าแต่ถ้าถามผมนะถามว่าเข้าไหม ผมมองว่าคนทั่วโลกรู้จักอุลตร้าแมนนะครับและการหารายได้จากเซิร์ฟ global เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าก็มีคนชื่นชอบอุลตร้าแมนอยู่แล้วนะครับยังไงก็ ถ้ามาผมมองว่าแฟนๆอุลตร้าแมนไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนสำหรับการสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อของสะสมพวกนี้นะเออไม่ว่าจะเป็นการ์ดนะครับหรือว่าเป็นตัวอุลตร้าแมนตัวน้อยๆนะครับเอามาประดับคลัง รับรองว่าคนนั้นจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับไว้เจอกันครับผม